มีนาคม คิดค้นพบกับ MySci
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรือเรียกกันว่าสามเหลี่ยมปีศาจในรอบ100 ปีที่ผ่านมาผู้คนนับพันเสียชีวิตในที่แห่งนี้ และไม่มีใครเลยที่แน่ใจว่าเพราะอะไร
หาคำตอบของปริศนาทะเลมรณะ เครื่องบินและเรือหลายลำสูญหายไปได้อย่างไร ใน วิทยาศาสตร์อัศจรรย์สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
แวบแรกที่เห็นลูกเทนนิสดูเหมือนไม่มีอะไรมากไปกว่ายางหุ้มสักหลาดและก็เหนียว แต่ลูกเทนนิสมีอะไรที่มากกว่าส่วนประกอบของมัน เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับวิศวกรรมพิเศษเบื้องหลังลูกบอลธรรมดานี้
เจาะลึกเบื้องหลังลูกสักหลาด ดินสอไม้ ไส้กรอก และดอกไม้ไฟ ว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ใน วิศวกรรมมหัศจรรย์ตอนที่ 1
ร่างกายมนุษย์เป็นเหมือนเครื่องจักรซับซ้อนที่ถูกปรับแต่งมากอย่างดี แต่ไม่มีอะไรที่ดัดแปลงได้ง่าย ทุกชิ้นส่วนของเรานั้นมีลักษณะเฉพาะตัว
ในลำไส้ของเรามีแบคทีเรียต่างๆอาศัยอยู่ ที่ช่วยสร้างวิตามินที่มีประโยชน์และจำเป็นมากสำหรับเรา
ร่างกายมนุษย์คือระบบที่ซับซ้อนที่สุดในโลก เปิดเผยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยที่จะช่วยซ่อมแซมร่างกายของเราได้ ใน มหัศจรรย์ร่างกายมนุษย์
โลกท่วมท้นไปด้วยพลังงานทดแทน ผมได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงแผ่นน้ำแข็งของโลกและประวัติศาสตร์สภาพภูมิอากาศ
โลกของเราอุดมไปด้วยทรัพยากร แต่บางอย่างอาจหมดลงในอนาคต มนุษย์จะมีวิธีการใดในการสร้างพลังงานขึ้นมาทดแทน ในพลังงานจากธรรมชาติ ตลอดเดือนมีนาคมทางช่อง MySci Good TV โทร 02 026 3399